ปุ๋ยค่ะปีนี้ค่ะ Pocky Day มีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆวันนี้คะ
สวัสดีครับปีนี้ Pocky Day เราจัดเต็มนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีนี้อาจจะพิเศษกว่าทุกปีนิดหนึ่งเนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะจัดงานที่ห้างนะครับคราวนี้เรามาจัดที่ตึกที่เราเป็นสำนักงานที่เราเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อประมาณสักครึ่งปีที่แล้วนะครับเราก็เลยถือโอกาสเฉลิมฉลองด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าปีนี้เราจัดเต็มกว่าทุกทีเรามีทั้ง Pocky Shop เรามีทั้ง Pocky Cafe นะครับเรานำสินค้าที่เป็นรสชาติใหม่หลายๆรสชาติเนี่ยยังไม่เคยออกงานที่ไหนนะครับก็มาออกที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็จัดเต็มที่ครับปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆแล้วก็ผู้บริโภคเมืองไทยนะครับก็จะชื่นชอบกับกิจกรรมที่เราจัดในปีนี้นะครับ
น้องซี-นุนิวล่ะคะปีนี้วันนี้เอาความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆคะมีร้องเพลงใด
โอ้วันนี้ก็เรียกว่ามาแชร์ความสุขมาแชร์ happiness กับแฟนๆครับมาร้องเพลงมาเล่นกิจกรรม แล้วก็มาแบ่งปันความสุขด้วยป๊อกกี้ครับใช่เรามีแบบป๊อกกี้ เรียกว่า มาแชร์ต่อความอร่อยของป๊อกกี้ให้คนได้รู้ครับ
หลักๆก็มาแชร์ความสุขซึ่งกันและกันครับผมเพราะว่าวันนี้เราร้องหลายเพลงเลย แล้วก็เหมือนแบบว่าพูดคุยกันแบบว่าเป็นสไตล์เราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีความสุขครับขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนซี-นุนิวแล้วก็ป๊อกกี้ด้วยครับ
ๆพี่ปุ๋ยคะปีนี้เหมือนเห็นมีรสชาติใหม่ด้วยค่ะเป็นยังไงว่ามีรสชาติอะไรบ้าง
โอ้ปีนี้หลายรสเลยครับก็ รสแรกก็คือป๊อกกี้นมนะครับจริงๆป๊อกกี้นมเนี่ยเราเคยเอาออกสู่ตลาดเมืองไทยมาครั้งหนึ่งนานมากแล้วนะครับแล้วเราก็เอาออกไปจากลายการผลิตนะครับแล้วก็ด้วยกระแสเรียกร้องของผู้บริโภคบอกว่าทำไมป๊อกกี้นมหายไปนะครับปีนี้เราก็เลยเอาป๊อกกี้นมกลับมาแล้วก็เราทำมากไปกว่านั้นคือใช้เป็นฮอกไกโด milk ด้วยนะครับซึ่งมีแคลเซียมสูงนะครับก็จะต่อโจทย์ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความอร่อยความ rich ของนมแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับรสที่สองก็เป็นรสไทยๆนะครับรสทุเรียนซึ่งจริงๆแล้วตั้งใจจะทำรสนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ประจวบกับตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเยอะด้วยนะครับทุเรียนเนี่ยปกติไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคเมืองไทยที่ชื่นชอบแต่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจีนมาเลเซียสิงคโปร์ต่างคนต่างชื่นชอบนะครับเราก็เลยถือโอกาสช่วงปลายปีนี้ที่เป็นหน้าท่องเที่ยวด้วยนะครับเอารสนี้กลับมาไม่ใช่กลับมาครับเพิ่งออกสู่ตลาดเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับมี Pocky ดี ไอ วาย Set นะครับ ก็เพิ่งออกสู่ตลาดปีนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเซตที่เป็น ดี ไอ วาย นะครับใช้ป๊อกกี้กับอัลฟี่มาผสมแล้วก็ตกแต่งเองให้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับมีโมเข้ามาให้อยู่ในแพ็คก็ผมว่าน้องๆน่าจะชื่นชอบกันเพราะว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับเอาเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ
อย่างพี่ซีและนุนิวชอบรสไหนพิเศษมีได้ลองชิมรสใหม่บ้างยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ชอบทุเรียน
ชอบ ใช่ผมชอบทุเรียนมากเลยครับ จริงๆก็ชอบทุกรสนั่นแหละครับเพราะว่าอร่อยมากทุกรสแต่ว่าช่วงนี้ชอบทุเรียนเป็นพิเศษครับเพราะว่าเพิ่งออกใหม่แล้วก็ปกติชอบทานทุเรียนอยู่แล้วด้วยครับ ยิ่งแบบกลิ่นแรงๆเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบ <laughs> แล้วนี้คือป๊อกกี้คือแบบทานเข้าไปปุ๊บกลิ่นทุเรียนชัดมาก แล้วรสชาติก็อร่อยมากด้วยครับ เลยชอบมากเลย
พี่ซีอะคะ
ฮะครับก็ผมชอบรสกล้วยครับรสกล้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าตรงตัวแท่งมันเป็นแบบช็อกโกแลตด้วยครับผมแล้วก็เป็นรสชาติกล้วยแล้วมันแบบอร่อยมันกลมกล่อม แต่ปกติก็คลาสสิกก็กินนะช็อกโกแลตแบบว่าสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยอร่อย
พี่เหวยคะหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนๆอีกเมื่อไหร่
โอ้มีอีกแน่นอนนะครับก็ผมว่าในแผนของเราเนี่ยอาจจะยังบอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่อยากให้ทุกๆคนติดตามทางช่องทางการสื่อสารของเรานะครับหลักๆก็จะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่า X นะครับแล้วก็เว็บเพจของเรานะครับ รับรองได้ว่ามีกิจกรรมดีๆในลักษณะแบบนี้นะครับรวมถึงสินค้าใหม่ๆรสชาติใหม่ๆมาออกสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนครับก็ฝากป๊อกกี้ด้วยครับ
พี่ซี-นุนิวค่ะฝากกิจกรรมดีๆในวันนี้หน่อยค่ะหลังจากนี้เราจะเจอกันอีกแน่นอน
อืมครับผมก็ฝากติดตามกิจกรรมของระหว่างป๊อกกี้กับซี-นุนิวด้วยครับว่าหลังจากนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างครับแต่ว่ามีแน่นอนก็อยากหวังว่าจะได้อยู่กับป๊อกกี้ไปอีกยาวๆเลยครับ
ฝากเลยค่ะ
ฝากด้วยฝากด้วยครับผมหวังว่าจะได้อยู่ไปไปอีกยาวๆครับผมแล้วก็ฝาก อีเวนต์ป๊อกกี้ที่นี่ด้วยครับผมก็สามารถมาลอง ดี ไอ วาย ได้หรือว่าป๊อกกี้คาเฟ่ได้นะมาถ่ายรูปก็ได้ครับผม
คุณเกดมีเสริมอะไรไหมคะ
ก็ขอบคุณนะคะคุณซีคุณนินิวนะคะที่ได้มาเป็นกูลิโกะ friend กับเรานะคะ ก็มาร่วมกับพี่ๆนักข่าวทุกคนกิจกรรมดีๆ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ สนับสนุนป๊อกกี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ